ก็คือกลัวว่าแกจะไม่มีที่จอดให้ลูกค้า
ลูกค้าผมไปกินลูกค้าไม่มีเลย แกไม่มีที่จอดเลยนะใครมันเรียกร้องนะผมอยากให้คุณยายแบบ
อยากให้คุณยายมีที่จอดรถ
เออ ใช่
นิกกี้ยอมรับกับป๋าไหมว่าเราเป็นคนพ่นจริง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราพ่นจริงเนาะ ไม่มีใครมาบังคับเราเนาะเราพ่นเองนะ
มันมันเหมือนมีคนมาบังคับอยู่นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
ใครมาบังคับ
ความหวังดีให้ยายมีที่จอดว่างั้นเถอะ
ไม่ไม่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใคร
ยายเขามีที่จอด
ใช่
ใครใครมาบังคับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันบังคับตรงไหน
มัน
ในสมองเราบ่
ใครมันเรียกร้องนะผมอยากให้คุณยายแบบ
อยากให้คุณยายมีที่จอดรถ
เออ ใช่
อยากให้คุณยายมีที่จอดรถ
นิกกี้ที่เราพ่นนี่เรายอมรับเนาะว่าเราพ่นเองเนาะ
หวังดีคุณยายจะได้มี
ลูกค้า
ลูกค้าจะได้มาจอดรถได้ขอบถนนนี่ของเทศบาลเขาเกิดความเสียหายนะ
อ่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว นิกกี้ไปกับผู้กองเข้าไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วค่อยไป
ตกลงกัน
คุยกับทางเทศบาลเขาว่าจะเอาไงนะ
นิกกี้เสพยาไหม
ไม่ครับไม่ไม่เลย
ไม่เสพกินเหล้าไหม
ไม่กิน
มาพ่นเพราะอะไรเล่าให้ป๋าฟังหน่อย
อยาก อยากอยากให้คุณยายเนี่ย มีลูกค้ามาจอดกินข้าว
อ๋อร้านขายอะไรอ่ะ
ครับ ขายตามสั่งครับ
ก็คือกลัวว่าแกจะไม่มีที่จอดให้ลูกค้า
ค้าผมไปกินลูกค้าไม่มีเลย แกไม่มีที่จอดเลยนะ
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าเราเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ไม่ครับ ผมเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้า
ใช่
ก็คือมันไม่มีที่จอดรถให้ลูกค้ายาย
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นขาวแดงมันจอดไม่ได้
ใช่ ผมก็อยากให้คุณยายได้ขายเนี่ยคุณยายแก
อ๋ออยากให้แกได้ขายของ
ใช่
ก็เลยพ่นทับมันซะเลยหมดรู้แล้วรู้รอดไป
ใช่
ความคิด
โอ้นี่มันเป็นยังไงมันอยู่ๆมันไปพ่นขาวแดงทับเขา
อ๋อไม่รู้เขาเป็นเขามาทานข้าวธรรมดาเขาบอกว่าแก๊สเขาหมดเขาเลยขอให้
ตอนแรก อ่า
ลูกชายไปส่งเขาที่บ้านเอาหลักฐาน
อ่า
เอาหลักฐานแล้วทีนี้ ก็กลับมากลับมาก็เขาลงรถได้เขาก็ไป อะไรก็ไม่รู้ลูกชายก็เข้าบ้าน
ไปพ่นสีเขาอ้างว่าเขาเป็นลูกค้ามากลัวยายไม่มีที่จอดรถ
ยายก็ โอ้ไม่ไม่
ก็เลยพ่นทับขาวแดงไปเลยมันจะได้จอดได้
ไม่ เขา
ยายรู้สึกยังไงที่เขาทำแบบนี้
ก็ ก็ ไม่ดีไม่รู้ว่าเขาทำด้วยเพราะยายก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ เหรอแต่ยายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
ไม่หนี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ